เมงุมิตายหรือรอดกับโอกาสการมีชีวิตอยู่ของเขานั้นมันยังพอมีสิทธิ์ในการช่วยเหลือได้อยู่นะสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับมหาเวทผนึกมารทั้งหลายเลยนะครับถ้าพูดถึงตัวละครอย่างเมงุมินะครับที่ถึงแม้ว่าพี่แกนั้นนะครับจะไม่ใช่พระเอกของเรื่องแต่เป็นตัวละครที่แฟนคลับมหาเวทผนึกมารนั้นก็ต่างชื่นชอบในตัวละครตัวนี้และเอาจริงๆแล้วตัวละครตัวนี้เนี่ยมีบทบาทที่มันสำคัญต่อเส้นเรื่องมหาเวทผนึกมารเลยนะครับตั้งแต่ต้นเนี่ยจนถึงปัจจุบันนี้และบางช็อตบางฉากนั้นพี่แกเนี่ยมีบทดียิ่งกว่ายูจิซะอีกแต่ด้วยสถานการณ์ที่มันผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับดูเหมือนว่าเมงูมินั้นโอกาสที่จะไม่รอดเนี่ยโอ้โหก็เรียกได้ว่าสูงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจากคำพูดตัวละครหรือสถานการณ์ที่เราได้เห็นนะครับแต่จากสถานการณ์มังงะของมหาเวทผนึกมารล่าสุดดูเหมือนว่ามันจะมีวิธีแล้วล่ะมั้งนะครับที่จะทำให้ทางด้านของเมงูมินั้นยังสามารถมีชีวิตรอดได้นะครับถ้าแบบนั้นเราไปพูดกันดีกว่าว่าโอกาสที่เมงูมินั้นจะยังรอดเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะครับหรือว่าเขานั้นได้เสียชีวิตไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยโอเคแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องย้อนกลับไปก่อนว่าเมงูมินั้นทำไมในตอนนี้อยู่ในสถานะนะครับที่เหมือนจะตายก็ไม่ตายเหมือนจะรอดก็ไม่รอดนะครับสถานะนั้นมันดูคลุมเครือซะเหลือเกินโดยสถานการณ์นั้นมันเกิดจากความเหลี่ยมหนานะครับของไอ้เจ้าสุคุนะนั่นแหละโดยสุคุนะนั้นได้ขอสลับร่างนะครับกับยูจินะครับและพี่แกทำการหักนิ้วตัวเองแล้วก็เอานิ้วตัวเองนั้นยัดเข้าใส่ปากของเมงูมิและทำการนะครับย้ายร่างของตัวเองไปสิงในร่างของเมงูมิแทนนะครับนั่นก็คือที่มาที่ไปว่าทำไมกันนะครับทางด้านของสุคุนะนั้นถึงยึดร่างเมงูมิได้อันนี้ก็เล่าแบบรวบรัดสุดๆแล้วนะครับเข้าใจง่ายๆเลยนะครับว่าทำไมกันเมงูมินั้นถึงถูกยึดร่างนะครับก็ด้วยเหตุผลปานชนีนั่นแหละครับก็คือถูกเจ้าสุคุนะนั้นทำการยึดร่างไปนะครับและพอสุคุนะเนี่ยได้ไปต่อสู้นะครับกับทางด้านโกโจทุกการโจมตีของโกโจหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับสุคุนะนั้นไม่ใช้ตัวเองในการรับอาการบาดเจ็บนะแต่ใช้เมงูมิในการรับอาการบาดเจ็บนะครับเรียกได้ว่าสภาพจิตใจของเมงูมิในตอนนี้มันเป็นอะไรที่มันย่ำแย่สุดๆเลยบวกกับสถานการณ์นะครับของพี่สาวของตนเองด้วยนะครับจึงทำให้เมงูมิในตอนนั้นสภาพมันก็ปางตายอยู่แล้วและจากสถานการณ์นะครับที่เจ้าสุคุนะนั้นทำการกลับมาเป็นร่าง original ของตัวเองร่างสี่แขนสองปากนะครับจึงทำให้ในตอนนี้นะครับมันก็จะเป็นปริศนาที่คลุมเครือนะครับเมงูมินั้นได้สูญเสียชีวิตไปแล้วหรือเปล่าซึ่งโดยส่วนตัวผมในตอนนั้นผมก็ยังเชื่ออยู่นะว่าเมงูมินั้นน่าจะยังไม่เสียชีวิตเพราะว่าถ้าเมงูมิเสียชีวิตไปแบบนี้จริงๆนะครับมันก็อาจจะดูง่ายเกินไปหน่อยคือมันไม่ค่อยเคลียร์ปมสักเท่าไหร่แต่ในเรื่องนั้นมันก็มีการหยอดมาก่อนหน้านี้นิดนึงนะครับทำให้แฟนคลับเมงูมินั้นก็แบบว่าเริ่มหวั่นๆแล้วแหละครับเป็นเพราะว่าทางด้านของทนายอย่างฮิกุรุมะนั้นได้ทำการพูดแหละครับว่าด้วยสันนิษฐานของเขานะครับว่าจะเอาผิดเนี่ยทางด้านของสุคุนะในฐานะที่สุคุนะนั้นทำการยึดร่างยึดศพไปนะครับก็คือหมายถึงยึดศพนะครับของเมงูมิมันก็เลยเกิดเป็นข้อสงสัยในตอนนั้นแล้วแหละครับว่าเฮ้ยแปลว่าเมงูมินั้นตายไปแล้วหรือเปล่าแต่ในตอนนั้นก็ทำคลิปอธิบายไปแล้วนิดนึงแหละครับว่ามันเป็นเพียงแค่คำสันนิษฐานนะครับของฮิกุรุมะเท่านั้นมันเป็นการสันนิษฐานนะครับในแง่ร้ายเพื่อทำการยัดคดีนะครับเข้าใส่สุคุนะนั่นแหละเพราะว่านะครับถ้าหากสุคุนะนั้นนะครับโดนคดีหนักๆเนี่ยมันจะได้ประหารสุคุนะไง มันไม่ได้เป็นเครื่องการันตีนะว่าทางด้านของฮิกุรุมะรู้ว่าทางด้านของเมงุมินั้นได้เสียชีวิตไปแล้วมันเป็นเพียงแค่นะครับการสันนิษฐานนะครับเพื่อนะครับจะระบุโทษนะครับของสุคุนะเท่านั้นและก็ตอนล่าสุดนะครับก็เป็นการเฉลยแล้วแหละครับว่านะครับไอสิ่งที่กุรุมะพูดก่อนหน้านี้ว่าเมงุมินั้นเนี่ยได้กลายเป็นศพไปแล้วเนี่ยมันเป็นเพียงแค่การสันนิษฐานเท่านั้นเพราะฮิกุรุมะก็บอกแหละครับว่าการที่เขานั้นได้ดาบเพชฌฆาตมาซึ่งดาบเพชฌฆาตนี้มันก็เหมือนเป็นการตัดสินโทษประหารซึ่งฮิกุรุมะก็บอกแหละครับว่าเขาจะใช้ดาบเล่มนี้ในการสังหารสุคุนะซึ่งแน่นอนว่าถ้าปกติอ่ะถ้าเป็นแบบดาบปกติดาบทั่วไปเมื่อสังหารสุคุนะก็เทียบเท่ากับว่านะครับเป็นการสังหารเมงุมิไปด้วยเพราะสุคุนะนั้นทำการยึดร่างเมงุมิแต่ไอดาบพิฆาตอันนี้จะมีความพิเศษเมื่อดาบนี้นะครับได้ระบุโทษนะครับในการประหารใครไปแล้วก็จะประหารคนคนนั้นเท่านั้นหรือวิญญาณนั้นเท่านั้นโดยดาบสามารถแยกได้นะครับว่าคนก็คือคนวิญญาณก็คือวิญญาณจึงทำให้นะครับดาบเมื่อตัดสินโทษประหารในตัวของสุคุนะถ้าเป็นการสังหารสุคุนะไปแล้วร่างของเมงุมินั้นจะไม่ถูกประหารไปด้วยนะครับจึงทำให้โอกาสที่เมงุมินั้นจะยังสามารถรอดได้อยู่มันก็มีนะครับก็คือถ้าสังหารสุคุนะด้วยดาบแล้วมันก็จะทำให้เมงุมินั้นสามารถรอดชีวิตได้แต่ผมขอวงเล็บตรงโตๆก่อนแล้วกันนะครับว่ามันต้องเป็นกรณีที่เมงุมินั้นในตอนนี้ยังไม่ตายนะเพราะเรายังไม่รู้สถานะที่แท้จริงว่าเมงุมิในตอนนี้นะครับตายหรือยังไม่ตายเท่านั้นเองแต่นะครับถ้ายังไม่ตายเท่ากับว่ามันก็เหมือนเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนะครับสามารถสังหารในตัวของสุคุนะได้และยังสามารถช่วยเหลือนะครับในตัวของเมงุมิได้ด้วยเช่นกันจึงทำให้ถ้าจะบอกว่าเมงุมินั้นตายไปแล้วจริงๆเนี่ยก็คงไม่ใช่นะครับมันก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องลุ้นอยู่และก็โอกาสในการช่วยเหลือเมงูมินั้นมันก็มีอยู่นะครับแต่โดยส่วนตัวผมนะด้วยความที่ว่านะครับดูมหาเวทผนึกมารมาสักพักหนึ่งแล้วมหาเวทผนึกมารเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรง่ายขนาดนั้นนั่นสิครับมันมักจะเกิดเรื่องราว dark ๆเสมอผมว่าเผลอๆนะครับไอ้ดาบเพชฌฆาตนี้จะไม่ได้ใช้ในการสังหารสุคุนะเลยด้วยซ้ำมันอาจจะต้องเป็นอย่างอื่นในการสังหารซึ่งถ้าเป็นอย่างอื่นแล้วจริงๆแล้วล่ะก็นะครับเท่ากับว่าการที่จะสามารถช่วยเหลือน้องเมย์ได้นั้นมันก็เป็นอะไรที่ยากขึ้นไปอีกแน่นอนเพราะว่านะครับเมื่อนะครับเป็นการสังหารสุคุนะเท่ากับว่าเป็นการสังหารเมงูมิไปด้วยซึ่งจุดนี้ผมว่าน่าจะเป็นช็อตดึงดราม่าพอควรเลยล่ะของมหาเวทผนึกมารผมกลัวใจเหลือเกินว่าไอคนที่มาตัดสินนะครับในการสังหารสุคุนะเนี่ยมันน่าจะเป็นยูจิแล้วล่ะครับเพราะว่านะครับเอาคิดดูแล้วกันว่ายูจิเป็นพระเอกนะครับและถ้ายูจินั้นต้องตัดสินใจในการสังหารในตัวของสุคุนะจริงๆเท่ากับว่ามันอาจจะเป็นการสังหารนะครับในตัวของเมงูมิไปด้วยนะครับด้วยเงื่อนไขนะว่าทางด้านยูจินั้นไม่ได้ใช้ดาบพิฆาตในการไปสังหารเท่านั้นนั่นแหละครับซึ่งแน่นอนผมว่าโอกาสใช้มันน้อยมากๆและด้วยสถานการณ์ของฮิกุรุมะในตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าเขานั้นนะครับจะสามารถนะครับรอดได้จากการที่ถูกนะครับทางด้านของสุคุนะนั้นทำการเฉือนนะครับแต่เอาจริงนะผมว่าโอกาสรอดมันก็ยากนั่นแหละนะครับเพราะว่ามันก็มีการเกริ่นๆไว้ในตอนแล้วว่าทำไมการสุคุนะไม่ใช้ท่าไฟในการโจมตีผมว่าถ้ามีการเกริ่นขนาดนี้เราได้เห็นความยิ่งใหญ่อลังการของไอ้ท่าไฟนี้แน่นอนนะครับและคนที่จะเป็นเหยื่อรายต่อไปนั้นก็อาจจะหนีไม่พ้นทางด้านของฮิกุรุมะนั่นแหละครับและมันจะทำให้นะครับการที่สามารถช่วยเหลือเมงูมิได้นั้นเป็นเรื่องที่ยากไปนะครับมากกว่าเดิมซะอีกนะครับผมจึงสรุปให้เลยแล้วกันว่า ไอข้อสรุปที่ว่าก่อนหน้าเนี่ยเมงูมินั้นเสียชีวิตไปแล้วนะน่าจะไม่รอดนะครับผมบอกเลยว่ามันยังไม่ได้การันตีอะไรขนาดนั้นเมงูมินั้นยังมีโอกาสรอดอยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่รอดเลยนะครับอยู่ที่ว่าในตอนนี้จะทำยังไงแล้วก็การจะช่วยเหลือเมงูมิออกมานั้นเนี่ยตอนนี้เรารู้เพียงแค่วิธีเดียวนะที่มีการเปิดเผยในเรื่องก็คือนะครับการใช้ดาบพิฆาตในการสังหารวิญญาณของสุคุนะแต่ว่าร่างของเมงูมิยังอยู่หรือจะอีกวิธีหนึ่งก็ได้นะครับก็คือการที่ทำให้สุคุนะนั้นออกจากร่างเมงูมิไปนะครับสลับไปร่างอื่นนะครับเท่ากับว่าอันนั้นก็น่าจะเป็นโอกาสในการช่วยเหลือทางด้านของเมงูมิได้และทุกคนคิดว่าไงกันบ้างคิดว่าน้องเมของเรานั้นนะครับเสียชีวิตไปแล้วหรือเปล่าและยังมีโอกาสในการช่วยเหลือเมงูมิได้หรือไม่นะครับด้วยสถานการณ์ที่มีในตอนนี้นะครับและคิดว่าถ้าเมงูมิมาแล้วจะยังสามารถช่วยเหลือนะครับพวกพระเอกได้หรือเปล่านะครับหรือว่าเออหมดสภาพในการต่อสู้ไปแล้วเป็นเพียงแค่กิมมิคและกันในการช่วยเหลือทางด้านของเมงูมิเท่านั้นนะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับและพยายามจะทำนะครับเกี่ยวกับมหาเวทย์ผนึกมารให้มันหลากหลายนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปเกี่ยวกับจัดอันดับแล้วก็ข้อมูลนะครับไล่เรียงไปเรื่อยๆให้ทุกคนได้รับชมสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ